ครับสวัสดีแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับ วันนี้ อย่าลืมติดตามเข้าไปชมห้องครัวพี่ในครัวนะครับ ว่าวันนี้พี่ตู่จะทำแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ บอกเทคนิคทั้งหมดในการทำให้แกงนี้อร่อยนะครับ และวิธีเลือกมะพร้าวอ่อนมาทำหั่นยังไงนะครับ แล้วก็ เครื่องแกงตำเองทำยังไงนะครับ เดี๋ยวทำตามพี่แล้วก็เอาไปลองทำให้กับคนที่บ้านทานนะครับทำทานเองก็อร่อยทำขายก็จะรวยนะครับกับเมนูนี้นะครับฝากติดตามพี่ตู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้เข้าครัวแล้วเราก็ไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับไปทำดูนะครับ ครับเรามาเริ่มทำพริกแกงเขียวหวานก่อนนะครับ อันดับแรกพี่จะใช้ตะไคร้ที่ซอยแล้วนะครับ เพราะว่า ค่อยๆใส่ไป นะครับ เอาของที่มันแห้งก่อน แล้วก็ ลูกผักชีเนี่ย นี่ลูกผักชีนะครับ ใช้ลูกผักชี แล้วก็ยี่หร่า เอาไปคั่วก่อนนะครับ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันจะฉุน แล้วก็ตามไปก่อนนะครับ ครับแล้วก็มีเกลือด้วยนะครับเกลือเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าต้องมีเกลือด้วยนะ มันจะทำให้อาหารอยู่นานบางคนก็ไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวเราก็ไปทำสดแล้ว ต่อมาก็ กระเทียมนะ กระเทียม กระเทียมอ่ะ กับหอมอ่ะกระเทียมกับหอมพอๆกันนะครับ ใส่กระเทียมเท่าไหนก็หอมก็ไปเท่านั้นนะครับ บางคนก็จะใส่หอมน้อยกว่าก็ได้นะครับ แต่พี่ตู่ก็จะทำแกงเขียวหวานพี่ตู่ก็จะ ใช้หอมน้อยกว่ากระเทียมนะ กระเทียมจะมากกว่าหน่อยหนึ่ง ตามด้วย พริกขี้หนูสวนนะครับเอาไปตำ แล้วก็มี ผิวมะกรูด นะครับพี่ตู่ก็จะมาหั่นที่นี่เลยนะ อย่าลงไปลึกมากนะครับ ลึกมากเนี่ยมันจะขมก็ผิวมัน แล้วก็ตามด้วย ข่านะ ข่าอย่าใส่เยอะข่าใช้ไม่ต้องเยอะมาก ข่าครับก็ เฉือนเอา ใส่แค่นี้ครับ แล้วก็ตำ อ่ะครับเมื่อกี้พี่ลืมไปก็ใช้ รากผักชีด้วยนะครับ เพิ่มความหอมให้กับ พริกแกงเขียวหวานนะครับเนี่ยพี่ใช้ทั้งต้นเลยเพราะว่าเพิ่มความเป็นสีเขียวด้วย เราทำแกงเขียวหวานก็ใช้ผักชีลงไปเลยบางคนก็ใช้ใบพริกใบนะไม่ใช่ดอกใบพริกนะครับ ก็ทำให้มันเกิดสีเขียวมากขึ้นนะครับ เอาละแล้วก็สุดท้ายพี่ก็ ลืมไม่ได้เลยก็คือกะปินะครับ ใช้กะปิหอมๆนะ ยิ่งหอมเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้แกงเขียวหวานเราก็น่าทานเท่านั้นนะครับบดละ เอาครับตำไป ตำจนกว่าจะละเอียดอย่างนี้นะครับสีมันจะออกมาประมาณนี้ ครับอ่ะพริกแกงเขียวหวานเสร็จแล้วนะ หน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยวพี่ตู่ตักให้ดู เข้าถ้วยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ตู่จะทำแกงเขียวหวานไก่นะ กับ ยอดมะพร้าวอ่อน ครับอ่ะ พริกแกงเขียวหวานไก่ ยอดมะพร้าวอ่อนพี่ตู่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกัน ประมาณนี้ครับ อ่ะเสร็จแล้วครับ ครับมาดูแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อน มีอะไรบ้างนะครับมีไก่พี่ใช้ไก่1ตัวนะครับหม้อใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็พริกแกงเขียวหวานที่ตำเองนะครับแล้วก็ ใบโหระพา ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยที่ต้องมีนะครับหลักๆแล้วก็เลือดไก่พี่ก็ใช้ด้วยนะครับ หัวกะทิตามด้วยใบมะกรูด มะเขือพวงแล้วก็พริกสำหรับใส่ตอนจบนะครับพริกแดงกับพริกขี้ฟ้านะครับ หลักๆของแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนของพี่ตู่ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าครัว ทำกันต่อเลยนะครับ ไก่ก็ให้เขาทำมาหรือเราทำเองก็ได้นะครับ เอาครับมาทำแกงเขียวหวานไก่พี่ตู่ใช้หัวกะทิก่อนเลยนะครับใส่หัวกะทิก่อน สักเดี๋ยวแล้วก็ตามด้วย พริกนะครับ พริกแกงเขียวหวานนะ ให้แตกมันทำให้มันแตกมันพร้อมๆกันเนี่ยใส่ไปได้เลยนะเราค่อยๆเคี่ยว ไม่ต้องให้แตกมันมาก สมัยใหม่เด็กจะไม่ค่อยกินแตกมันเยอะ อะไรเงี้ยครับ กับพริกแกงนะ ครับ <coughs> เคี่ยวจนแตกมันแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไก่นะครับนี่ไก่ทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปหมดเลยนะครับเทลงไปเลยปุ๊บเดี๋ยวนี้ โอเค ให้มันเข้ากันก่อนนะตอนนี้ก็เป็นช่วง ทำให้เครื่องแกงมันเข้ากับพริกแกงเราพริกแกงให้เข้ากับไก่กันก่อน รอไก่เปลี่ยนสีก่อนนะเป็นสีเขียวๆรอแป๊บครับ อ่ะครับต่อไปก็เอาหางกะทินะพี่ตู่จะใช้หางกะทิ ตัก ตอนนี้มันเดือดตุบๆละเป็นหางกะทินะครับเนี่ย ใส่ลงไป เติมลงไปนะครับ ถ้าอยากให้แกงข้นมากก็ใส่น้ำหางน้อยถ้าข้นน้อยก็ใช้หางมากนะครับ เอาละครับต่อไปก็ใช้ยอดมะพร้าวแล้วนะ <coughs> ยอดมะพร้าวที่ทำไว้เนี่ยนะครับขาวๆเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับ รอแป๊บนึงเคี่ยวไว้หน่อยหนึ่งครับ โอเคครับต่อไปก็ใส่น้ำตาลก่อนนะ น้ำตาลนะ พี่ตู่ใช้น้ำตาล มะพร้าวนะ ตามชอบเลยนะครับพี่ตู่ใช้สัก1ช้อนก่อนประมาณนี้ ช้อนกว่าๆนะเพราะเนี่ยแค่ประมาณนี้ครับต่อ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลานะ ค่อยๆเติมครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูรสชาติว่าพอไหม ช้อนกว่าๆเหมือนกันนะครับพอกัน ก็ประมาณนี้ใช้2อย่างนะครับใช้น้ำตาลกับน้ำปลา ดูรสตามที่เราชอบนะครับถ้าเราชอบแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนชิมแล้วนะมีหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ ครับผม น่าจะพอดีละของพี่ตู่นะ แล้วก็จะมี เกลือสักหน่อยหนึ่งตามภาษาพี่ตู่ชุบแค่นี้ชอบจะโยนเกลือใส่ไปหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บ เลือดไก่แล้วครับเลือดไก่ใส่ที่หลังนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเละ จะใกล้เสร็จแล้วเราก็เอาเลือดไก่มาใส่ได้ละ แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวง เอาครับต่อด้วยมะเขือพวงเลยนะโรยแล้วพี่ตู่ชอบใส่มะเขือพวง มันจะได้สวย ประมาณนี้ แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับได้เวลาใบมะกรูดละใกล้เสร็จแล้วครับสวยงามตามท้องเรื่องของพี่ตู่แล้วครับ ต่อด้วย พริกแดงพริกแดงครับกับพริกขี้ฟ้า สองอย่างพริกเขียวแดงผสมกันเลย เดี๋ยวเราก็จะเสร็จละ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาเพราะเดี๋ยวเราก็จะไปซุกมันลงไปในน้ำลึกๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำ ต้องรีบทำตอนเนี้ยต้องกลับให้ทัน อันนี้เสร็จแล้วนะแต่อันนี้ต้องกลับลงไปก่อนจุ่มลงไป จุ่มไอ้พวกนี้ลงไป จับทุกอย่างลงไป ล้นกระทะพอดี จับจมลงไปในน้ำนะตอนนี้ต้องระวังนิดนึง นี่ใบโหระพาเนี่ย <coughs> ไอ้แกงเขียวหวานไก่ ยอดมะพร้าวอ่อนพี่ตู่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ครับตอนจบแล้วครับก็หัวกะทิที่ทำไว้นะครับก็ราดเลยนะครับอย่างนี้ ทำให้มันดู เข้มข้นขึ้นอีกนิดหนึ่งตอนจบราดหัวกะทินะครับ เอาละเสร็จแล้วครับอันว่าเสร็จพิธี เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราตักกันครับ ครับเสร็จแล้วครับมาตักขึ้นกันเนี่ยมี หน้าตาแบบนี้นะมีไก่น่าทานมากไข่ เอาละเอามาลงถ้วยซะก่อนถ้วยจานที่หนึ่ง ยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวเห็นไหมครับสวยๆเอาครับยอดมะพร้าวอ่อน เห็นไหมครับ นี่ ครับเสร็จแล้วครับกับแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวอ่อนพี่ตู่นะครับราดด้วยหัวกะทิด้วยนะครับ ครับ